ครับพี่น้อง ตอนนี้ Winya อยู่หน้า สถานี ขนส่งผู้โดยสารนะครับเนาะ เห็นปะ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ไฟแดงนะครับไฟแดงที่สามเด้อที่เห็นที่ที่ Winya เลาะ ถนนเลี่ยงเมืองมาเนาะ ไฟแดงที่แรกเข้าไปแล้วไฟแดงที่สองเข้าไปแล้วไฟแดงที่สามเข้าว่าไรเพราะว่าไม่ทางเข้านะครับเป็นทางเข้าเฉพาะบขสสามนะครับเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับเนาะ คือ Winya สิบ่เข้าเนาะนั่นในบขสบ่เคยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรู้แล้วนะครับเนาะ ก็คือ เขาบอก เอฟ ซี นิดนึงสะพานที่ข้ามมาบางหันเด้อครับเด้อก่อนที่ถึงบขสสามนี่ คือมันเป็นอ่าสะพานข้ามถนนมิตรภาพเนาะที่มาจากอ่าทางโคราชนะข้ามมาเลย Winya สิบ่เข้านะครับมันบ่เป็นไฟแดงนะก็ถือว่าข้ามมานะครับ Winya สิเข้าเฉพาะไฟแดงนะครับเนาะสิเข้าเฉพาะไฟแดงนะครับนะ เอาดิติดตามเบิ่งไฟแดงที่สามเนาะครับสิเป็นจังไดแน่นะครับเนาะเอาไปตามไปเบิ่งพี่น้อง Winya อยู่หน้าบขสนี่ล่ะ รถผู้โดยสารนี่ล่ะ ครับ ไปติดตามไปเบิ่งเฮาสิ เป็นจังไดแน่เพราะว่า ไฟแดงที่สาม ไฟแดงที่สามบ่มีบ่มีบ่มีนั่นนะครับเห็นบ่ นี่มีแต่เข้าบขสซื่อๆเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปบขสนะครับอันขวามือสิบ่มีทางเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ คือตอนนี้ Winya อยู่ทางเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตก นะครับด้านทิศตะวันตก ของเมืองขอนแก่นไหมครับเนาะพี่พี่น้องคิดคิด คิดออกไปนะครับเนาะพี่น้องคิด คิดพอว่าเนาะ ก็คือ Winya อยู่ อ่าอยู่ทางเลี่ยงเมือง ด้านทิศตะวันตกต่อไปคนละด้านนะครับเนาะด้านทิศตะวันตกนะ นะครับเนาะ อ่าติดตามเบิ่งครับมีไฟแดงกันสิเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่ ก็คือด้านทิศตะวันตกนะครับตอนนี้ เมืองขอนแก่นอยู่ทางด้านขวามือแล้วนะครับว่าหันเมืองขอนแก่นอยู่ด้านซ้ายมือนะ ครับอยู่ทางขวามือ ขวามือคือกันขวามือคือกันนะครับเนาะ มามาด้านทิศตะวันตกแล้วเว้าซื่อดอกนะครับเนาะด้านทิศตะวันตกแล้ว น้ำพองสี่สี่คือโบราณหกสิบสองเห็นไหมครับเนาะ ครับ อ่าไปเบิ้งครับมีไฟแดงหม่องใด Winya สิพาลุยเข้าไปเบิ้งนะครับเนาะ ครับ นี่ Winya อยู่ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตกเออด้านทิศตะวันตกเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ เบิ่งถนนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เอี่ยมเหลี่ยมปั๊บเลยนะครับเนาะ ครับเบิ้งสิมีไฟแดงบ่มีไฟแดงพาเข้าไปลุยนะครับเนาะ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดกำลังเฮ็ดถนนนะครับเนาะ ใหม่เอี่ยมเลยโอ้ลาดยางครับลาดยางลาดยางลาดยาง นะครับนะถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันออกนะครับเออด้านทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นนะครับเด้อนี่ เห็นไหมครับนี่ กำลังเขาเจ้ากำลังลาดยางเอี่ยมเลยนะครับนะ ครับผม หันผู้อ่าใส่ถนนมาเลี่ยงเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตกนะครับเด้อให้ใส่ระมัดได้ความระมัดระวังนะครับนะเพราะว่ากำลังเฮ็ดถนนอยู่นะครับนะกำลังลาดยางใหม่ๆอยู่นะครับนะ ครับขอ เอฟ ซี โปรดระมัดระวังนะครับเด้อผมมาทางนี้นะ ครับนี่มาลาดยางไม่เยี่ยมเลยครับนี่ โอ้แลนนิ่งเลยนะครับนะ นิ่งเลยนิ่งเลย เอามีไฟแดงข้างหน้าครับไฟแดงที่สามไฟแดงที่สามไว้มองเข่านะครับเนาะ เป็นไฟแดงที่สี่นะครับเป็นไฟแดงที่สี่แต่ว่าบ่ได้เข่าไฟแดงที่สามบ่เข่ามาเข่าเป็นไฟแดงที่สี่นะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นไฟแดงที่สามก็แล้วกันนะครับตีเป็นไฟแดงที่สามก็แล้วกันเนาะ ครับ ข้างหน้านี่นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง นะครับ จะได้รู้กัน หู้กันนะครับเนาะ โอ้เขาเจ้ากำลังขยายไหมตัวนี่ถนนไหม เลี่ยงเมืองขยายครับพี่น้องพี่กำลังขยายถนนอยู่พี่เห็นบ่ขุดร่องขุดโอ้ ร่องน้ำกลางก็เฮ็ดไม่แล้วพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนี่ยตัวขวามือ Winya นี่เห็นบ่ ปกติเป็นป่าไหมครับเนาะ โอ้เขาเจ้าเทเป็นคอนกรีตเลยบานนี่เทเป็นร่องน้ำบางไงเลย เอาไฟแดงข้างหน้าครับไฟแดงข้างหน้า ไปแหล่ๆเขียวๆข้างหน้าเห็นบ่ตรงไปเมืองอุดร ซ้ายมือไปชัยภูมิเห็นบ่ออกชัยภูมิเห็นบ่ครับ หัวมือเขาขอนแก่นนี่แหละครับเนาะเอาไปพิสูจน์กันพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดแน่นะครับเนาะไฟแดงที่สามที่เฮ้าเข่านะครับ ที่เฮ้าเข่าไฟแดงที่สามนะ นะไฟแดงที่สามเข้าเมืองขอนแก่นนี่เด้อ ที่เฮ้าสิเข่าเนาะที่เฮ้าสิเข่านะครับเนาะ ไฟแดงที่สามที่เฮาจะเข้านี่ล่ะไปลุยไปเบิ่งพี่น้อง เอ้าเห็นไดโนเสาร์ยังมาอยู่นี่มาจ้อยแท้ไดโนเสาร์ไหม บ่มีหญ้ากินบ่ก็อยู่ในดงหญ้าเด้นี่ <laughs> เนี่ยมันยังข้อคอดอเสียวะ นะครับเอานี่พี่น้อง คันออกซ้ายมือนี่ไปชัยภูมิไปอำเภอพระยืนนะครับไปอำเภอพระยืนได้นะออกซ้ายมือเข้าเมืองขอนแก่นนี่ครับเนาะ เข้าไปนี่ละขวามือนี่ นี่เห็นปะเลี้ยวขวารอสัญญาณไฟนี่นะเนี่ยเข้าไปนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสิทะลุไสแน่ สี่เป็นยังไงเส้นทางเส้นนี้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ เข้าไปเบิ่งเลยเดี๋ยวนะครับเข้าไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับอ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับนะพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปเออเลี้ยวขวาเข้าไปโอ้ว่าผิดบ่ถูกเว้ย ครับเลี้ยวขวาเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะเลี้ยวขวาเข้าเมืองขอนแก่นไปเลยว่าทะลุออกฮอดไสไปฮอดไสนะครับเนาะ ตามไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจังไดแน่นะครับเนาะ ไป ลุยเข้าไป ไฟแดงที่สามเด้อครับเด้อที่เขาเข้าเนาะ จริงๆไฟแดงมีมีมี สี่หม่องอ่ะตรงบขสว่างั้นตรงสถานีขนส่ง บ่เข้าเนาะมันมีไฟแดงของเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ อ้าวนี่เป็นไฟแดงที่สามเด้อไฟแดงที่สามที่เข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ผ่านอีหยังแน่ไปเบิ่งกัน กินเบียร์ เยี่ยมเลยว่ะ รุ่งโรจน์โอ้มีอย่างน้อครับมานี่ เห็นป่ะครับพอเรียกเขามาปุ๊บนี่เห็นความเจริญทันทีได้เห็นป่ะเห็นความแบบ บ้านตึกอลาอารามได้เห็นป่ะครับ เขาเรียกถนนอะไรนี่เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าถนนนี่หยังเนาะ แยกเขาเมืองขอนแก่นมาเห็นป้ายแยกเขามาเมืองขอนแก่นคันออกซ้ายมือก็ไปพุ่นเลยไปอำเภอพระยืนเนาะ นะครับอันนี้เรียกเขาตัวเมืองขอนแก่นมานะครับเนาะ ไปไปเบิ่งพี่น้อง อืม ถนนก็จะเป็นเป็นแปดเลนนะครับถนนแปดเลนเลยเด้พี่น้องเห็นปะ กว้างเบิ่งเลย โอ้บริษัทต่างๆนี่พี่นะครับเนาะ นี่เห็นว่าพี่น้องนะเขามาเรื่อยๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหนทางกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล่นเข้ามาเลย โอ้ ตาผมก็เคยไปไอ ชมช่อง YouTube ดังๆที่เขาเจ้าใส่โดรนบินเนาะบินชมเมืองขอนแก่นมุมสูงนะครับ กว้างมากเลยเนาะในเขตเมืองขอนแก่นนะเฮาเฮาบ่มีโดรนบินนะครับ ก็เฮาก็เอาเฉพาะพื้นที่ใกล้ๆเนาะเอาแค่มุมมองนะครับเนาะ ครับผม ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังแรงใจ Winya เนาะ ให้กำลังแรงใจเนาะ Winya มาตลอดโอ้แปลกครับพี่น้อง ฟุตบาทเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเลยเด้เนี่ยเด้อเห็นบ่ ฟุตบาทน่ะเห็นบ่ข้างๆถนนนั่นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วงามแล้วเห็นบ่ ฟุตบาทบักใหญ่เลยครับตรงเสาไฟเห็นบ่ ความอลาอารามสวยงาม ถนนเขาเจ้ามางามแท้พี่น้อง ถนนในเมืองขอนแก่นเด้อครับเด้อนี่มุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ไฟแดงที่สามเด้อครับเด้อไฟแดงที่สาม ขอบอก เอฟ ซี นิดนึงว่า อ่าตรงบ่แม่นไฟแดงตรงสะพานข้ามนี่ถนนข้ามนี่ Winya สิบ่บ่เข้าไปนะครับเนาะ สิเข้าแต่เฉพาะไฟแดงนะครับ สิได้หายข้องใจ เอฟ ซี สิได้หายข้องใจว่าไฟแดงแต่ละไฟแดงเข้าไสแน่นะครับเข้าจังใดไปทะลุไสแน่นะครับเนาะ ครับ อ่ะไปเบิ่งครับทะลุโซนไหนนี่ ฟรึบฟรึบโอ้ยรถใส่ความเร็ว เห็นว่าถนนดีขี่เร็วหลายพี่น้องเอ้ยนะครับนะ คุณนะ ผู้เจ้าฟ้าวเนาะเขาจะฟ้าวเข้างานนะครับเนาะ เพราะว่า เที่ยงแล้วเขาเจ้านัดกันไปกินข้าวเนาะ ครับผม ที่ผิดนัดว้าพี่น้องตั้งแต่เลี้ยวเข้ามานี่ พอท่านฮอดเดี๋ยวมึงดู ปฏิโท พี่น้อง เขตใดเนาะ Winya เอฟ ซี ก็บอกให้ Winya ในเด้อ นี่ครับตรงไฟแดงแยกไป ไฟแดงทางเลี่ยงเมืองเข้ามานี่เห็นว่าตลาดยังนี่ เดี๋ยวครับตลาดนี้ยังโน้นี่ครับ ตลาดนี้ยัง นะครับ อืม อีสานลาบเป็ดเพิ่นว่าอีสานลาบเป็ดเพิ่นนะครับเนาะ เบิ่งถนนเขาเจ้าก็เลี่ยมพ่อแล้วครับ โอ้สวยงามเลยเอา เขาเบิ่งพี่น้องตรงไฟฟ้าหลายๆนี่ครับเขาเอิ้นหยังเนี่ย ไฟฟ้าย่อยเมืองขอนแก่นบ่นี่แหละครับเนาะป้ายบ่เห็นป้ายนะครับเนาะ ครับ เขามาทางนี้ครับผ่านเขามานี่ละผ่านไฟฟ้าเขามานี่ละครับ ไฟแดงที่สามเด้อครับเด้อไฟแดงที่สาม อาลาดอาลาดเห็นป้ายแล้วป้ายแหล่ๆแล้วครับ เห็นป้ายแหล่ๆข้างหน้าแล้วไฟแดงยังปุ๊บ นี่ข้างหน้าเฮานี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่ ผ่านออกซ้ายมือไปอำเภอน้ำพองไปอุดรธานี ตรงไปเขาเมืองขอนแก่นนะครับเด้อออกขวามือบ้านไผ่นครราชสีมาเนาะ เอา Winya ตรงเขาเมืองขอนแก่นนะครับเด้อบอกก่อนไปก่อนนะ บอก เอฟ ซี ไปก่อนตรงเขาเมืองขอนแก่นนะครับเป็นไฟแดงอีหยังตัวนี่ ไฟแดงอีหยังขันมาทางพี่ ก็คือออกไปทางบขสสามเนาะที่ Winya เริ่มคลิปเนาะ เนี่ยนะที่มาทางพี่นะครับเด้อที่ Winya เริ่มคลิป ดูอ่าสถานีขนส่งผู้โดยสารเนาะครับเนาะเนี่ยแลนด์มาสนีนะครับเนาะ ทะลุออกไปพุ่นอ่ะออกไปทั้งพุ่นพาไปเลยออกไปเส้นทัน เส้นทันออกไปอุดรได้นะครับเนาะเนาะ Winya สิตรงเข้าไปครับนี่เห็นป่ะเห็นปลายเมืองปะตรงเข้าไปพุ่นน่ะเนาะสิฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามมึงพี่น้องสิเป็นจังไดเนาะอ่าคอยติดตามมึงเนาะ เห็นป้ายบ่ครับเห็นป้ายบ่นี่เห็นปะ ป้ายคือว่าไฟแดงตอนนี้ที่พี่ติดไฟแดงอยู่ตอนนี้คือติดถนนไฟแดงมิตรภาพเนาะจะซูมเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่ครับ ถนนมิตรภาพ เห็นบ่มิตรภาพเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวซูมเบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ นะครับเนาะ อ่าติดไฟแดงอยู่ถนนมิตรภาพ ไฟแดงที่สามที่ Winya เข้ามาเนาะที่ Winya เข้ามาไฟแดงที่สามก็คือ บอกรายละเอียดนิดนึงว่า ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ คลิปไฟแดงที่สองก็คือไฟแดงที่สองไฟแดงหนึ่งกับไฟแดงที่สองด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับเนาะเอาเตรียมติดตามเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจังไดในเมืองขอนแก่นเป็นจังไดเข้าไปลุยเบิ่งครับไปตามไปเบิ่ง ไฟเขียวแล้วครับผ่านมานี่นี่ศาลหลักเมืองขอนแก่นไอประตูเมืองขอนแก่น ประตูเข้าตัวเมืองนะครับประตูเขาเรียกว่าประตูเข้าตัวเมืองนี่โอ้ยงามขนาดได้เลี้ยงอาราม ท่องเรื่องอารามอารามนะครับเนาะ งามหลายด้านขวามือ Winya เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดสดตลาดสีเมืองทองนี่ครับเนาะผ่านตลาดนาตลาดสีเมืองทองเข้ามาเด้อครับเด้อ นั่นแหละคันว่ามาตลาดสีเมืองทองคือตรงนี้นะครับเด้อนะครับ อ่ะตรงไปอีกพี่น้อง ไปใส่แน่ลองติดตามเบิ้ง ทำทำทำนะครับเนาะ อ่าคือว่ามาเที่ยวเด้อครับเด้อพี่น้องถือว่ามาเที่ยวกับ Winya นะครับเนาะ มาเที่ยวน้ำกันขี่รถเที่ยวเมืองขอนแก่นนะครับ กสิหูน้ำไฟแดง อ่าจากไฟแดงถนนเลี่ยงเมืองเขามาใส่แน่มุมใดแน่จะได้หูนะครับเนาะพี่น้องอ้าวนี่ทั้งหัวผมนี่ รถไฟลอยฟ้าเด้อพี่น้องเด้อรถไฟ อ่ายกระดับเนาะรถไฟยกระดับนะครับ ตรงไปอย่างเดียวพี่น้องโอ้มืดจังหน่อยเด้อพี่น้องฝนคือสิตกนะครับเนาะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับตรงเข้ามาเรื่อยๆเด้อตรงเข้ามาเรื่อยๆเด้อติมยาบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเด้อตรงเข้ามาเรื่อยๆผ่านหน้ามหาลัย นี่ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยวิทยาลัยขอนแก่น เออนี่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 เห็นไหม ขอนแก่นเด้อแก่นนครวิทยาลัยเด้อผ่านมานะครับเด้อผ่านผ่าน ผ่านหน้านั่นละ หน้าวัดผ่านหน้าวัดนี่ละวัดอย่างน้อ นะครับผ่านมาท่านพี่น้องนะ อ่าไปติดตามไปเบิ้งพี่น้อง ไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นพี่น้องอ้าวนี่ ผ่านอย่างนี่ สนามกีฬา นี่นี่สนามกีฬาครับผ่านสนามกีฬานี่นี่ ผ่านสนามกีฬาเมืองขอนแก่นนี่นี่นี่สนามกีฬาเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ นี่ป้ายเพิ่นอยู่นี่นี่นี่ ป้ายเพิ่นอยู่นี่เลยเห็นไหม สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นนี่ครับเนาะผ่านมาเลยผ่านตรงนั้นมาเลยนะครับอ่านลานเลยพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆพี่น้องตามไปเรื่อยๆหอดใส่แน่สิหูกันเนาะ โอ้โตโท ทนโท เขามาแล้วครับเขามาเรื่อยๆพี่น้องตามไปเรื่อยๆ อ่ะติดตามไปเรื่อยพี่น้องสิได้หูนะสิได้เห็นสิได้หูน้ำกัน ว่าถนนเส้นนี้ไปฮอดไสแน่นะครับ ครับเอาตรงไปเรื่อยพี่น้องตรงไปเรื่อยๆ ผ่าน ผ่านนี้ยังนี่ ผ่านหน้าโรงเรียนมาโรงเรียนเทศบาลวัดกลางนี่ครับผ่านเนาะ ผ่านที่อ่าโรงเรียนเทศบาลวัดกลางนะครับเนาะ ผ่านมานี่แหละครับ ตรงเด้อ Winya สิตรงอย่างเดียวเด้อครับเด้อพี่น้องคือแม่สิคือสิบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือคือสิสิตรงไปว่า อ่าถนนเส้นที่เฮาเข้ามาจากไฟแดงเนี่ย มันสิทะลุไปไสมันสิไปฮอดไสนะนะครับเนาะ คือเอาจุดเด่นๆนะครับเนาะฮอดจุดเด่นๆสี่จุดเด่นๆให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ ตรงอย่างเดียวครับพี่น้อง Winya ก็สิตรงอย่างเดียวเลยตรงไปอย่างเดียวนะครับเนาะ ครับก็เห็นป้ายเห็นมาป้ายแหล่ๆบึงแก่นนครตรงไปนะครับ พระมหาธาตุวัดหนองแวงออกขวามือนครราชสีมาออกขวามือนี่ นี่เห็นปะ ป้ายบอกอยู่นะนะนะแต่ Winya สิตรงไปนะครับเนาะตรงไปเรื่อยๆ จนเราฮู้ว่าถนนเส้นนี้ไปฮอดไสนะครับเนาะ ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ ครับสีฮู้กันสีฮู้กันนะครับเนาะ ครับตามเลยพี่น้องเนาะก็คือมาเรื่อยๆ คือ Winya สิบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตรงออกมาเลยสิได้ฮู้นะครับเนาะ สิได้ฮู้ว่าถนนเส้นที่จากไฟแดงมาเนี่ยตรงมามันออกไสเนาะทะลุฮอดไสเนาะครับเนาะเห็นป้าย สีน้ำเงินอยู่ข้างหน้า โรงพยาบาลที่นั่นโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพิ่นว่าออกออกซ้ายมือกาฬสินธุ์ออกซ้ายมือการเคหะแห่งชาติออกขวามือว่าซั่นว่าเอ้า พี่น้องพิสูจน์ไปว่าไว้เลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย พยายามเลี้ยวซ้ายอีกนะครับ ก็สิมาฮอดหม่องบึงแก่นนครนะครับ สิมาโผล่บึงแก่นนครเห็นบ่นี่เนี่ย นะครับถนนเส้นนี้ คือไฟแดงตรงนั้นน่ะที่เขา Winya พามาเนี่ยมาทะลุตรง บึงแก่นนครเมืองขอนแก่นเฮาเนี่ยเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับโอเคเลยครับเนาะเห็นมาจังซี่แล้ว กับพี่น้องก็เห็นแล้วเนาะว่า มาโผล่หม่องไหนนะครับเนาะ อย่างง่ายๆนี่ครับเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็คอยติดตาม Winya ไปเรื่อยว่า Winya จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสแน่นะครับเนาะ เห็นบ่ครับถนนเส้นนี้ก็มาทะลุแล้วนะครับมาถึงนี้เลยผ่าน อิหยังอิหยังต่อยอิหยังมาตลอดที่ เอฟ ซี เบิ่งอะนะครับผ่านนั่นผ่านนี่มาตลอดนะครับ ก็มาจ้าเอตรงบึงแก่นนครนี่นะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับบึงแก่นนครอยู่ขวามือนะครับเนาะ เนี่ยมาฮอดนี่ละออกมาฮอดนี่แล้ว นะครับเอ้าก็ถือว่า อ่ามาฮอดบึงแก่นนครกันแล้วกันนะครับเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็สิได้ฮู้แล้วว่ารถมันมาฮอดตรงนี้หนทางเส้นมาฮอดตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม ครับก็ผ่านหน้าวัดมานี่แหละครับนี่หน้าวัดนะครับเนาะผ่านหน้าวัดมานี่ล่ะ นะครับเพียบึงแก่นนครอยู่ทางซ้ายทางขวามือเนาะ ครับเอา Winya สิ ไปใส่คอยติดตามเบิ่งคือเนาะ Winya สิเข้านี่นะสิเข้าในนี่ นะครับเนาะ อือ ครับเอา Winya สิเข้าไปในบึงแก่นนครเบิ่งพี่น้อง นี่สนามยังบึงแก่นนครนี่สนาม ยังบึงแก่นนครนี่ครับเอา ครับ เอามีอย่างสนามมีอย่างน้อยพี่พี่น้อง ครับบึงแก่นนครเอา งดใช้สนามเพิ่นว่าเพิ่นบอกงดใช้สนามนะครับเนาะ อืมครับผม เอาสั้นละครับพี่น้องเนาะมันสิยาวเนาะเอาให้ฮู้ว่า อ่า อ่าไฟแดง ที่สามที่เฮาเข้าเนาะ อ่าจากถนนเลี่ยงเมืองเข้ามาที่เฮาเข้ามานี่เป็นไฟแดงที่สามเข้ามาทะลุบึงแก่นนครนะครับเนาะ มาทะลุบึงแก่นนครนะครับ เนี่ยนะบึงแก่นนครเห็นไหมครับเนาะ ครับผมก็ครับพี่น้องก็ได้เห็นแล้วเนาะได้ทราบไปเนาะ จังซั่นครับเดี๋ยวคลิปต่อไป Winya สิพา เอฟ ซี ไป เที่ยวไสสิพาไปเบิ่งไฟแดงจุดใดนะครับขอติดตามเบิ่งนะครับนะ ครับผมคลิปนี้ผมไม่ยังหลาย Winya ก็ ขอฝากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจ Winya นะครับนะ Winya สิได้เปิด อ่าถ่ายคลิป ดีๆออกมาต่อพี่น้องให้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะ แต่คลิปต่อไปเราจะไป ชมไสนั่นก็ว่ากันนะครับคลิปนี้ Winya กล่าวคำว่าสวัสดีครับกับผม